วัดร่องหวาย เขาเจ้าดางาน มื้อนี้เขาเจ้าดางานกฐินสามัคคี เพื่อหาทุนสมทบสร้างศาลากลางน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ก่อนจะเลาะไปทางนั้น โอ้ ยักษ์ ยักษ์ วัดร่องหวาย จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรพบุรุษไม้นะครับ ไม้นี่ 2,000 ปี เกิดมาแล้ว 2,000 ปี เขาเจ้าไปเอา <coughs> เหง้ามา เหง้ามานะครับ เอาแมคโครไปขุดเอาเหง้า เอามาได้ พูดแล้ว จะเกิดไปยามใดล่ะ แต่คนยุคใหม่นี่ล่ะตัดเลื่อยตั๊ว ตะเคียนครับพี่น้อง แต่บริเวณเหง้านี่ปะโต บ่มัน อ๋อ นี่มันอ้อมหลายลูกบาศก์ หลายเมตรอยู่นี่ครับ จะไปขุดพี้ ฮากออกมาฮอดพี้ อันนี้เป็นเหง้าใหญ่สุดๆ เลย อันนี้ก็ตะเคียนคือกันพี่น้องนี่ อันนี้ก็มีสองลำต้นนำกัน คนโบราณสมัยนั้นเขาเจ้าตัดเอาเลื่อย โอ้ เขาเจ้าเอามาได้ ตะเคียน โอ้ อันนี้เป็นประดู่ อันนี้เป็นเหง้าประดู่ พุ้นละ อายุก็ราวๆ 1,000 ปีขึ้น <coughs> อาการบ่ค่อยดีพี่น้อง ที่ตามนี่เขาเจ้าจะมีเสารูปพญานาค ไปรอบขอบสระนี่เลย สระนี่ก่อนนี่เอิ้นชื่อว่าบวกหนองสลาบ หรือว่าบวกสลาบ สลาบก็คือผือนี่นะ เขาเจ้ามาสร้างศาลากลางน้ำไว้ หลายงบหลายสิบล้านด้วยกัน เขาเจ้าดามื้อนี้พี่น้อง ได้จุดตะพก โอ้ย ก่อนนี่ก็เป็นหนองสาธารณะเพื่อจะอยากหาปลากิน พอดีทางวัดเพิ่นขอให้เป็นหนองสาธารณะหม่องนี้ ขอให้เป็นที่เพื่อที่สร้างศาลาปฏิบัติธรรมกลางน้ำนะครับ <coughs> เบิ่งจะพามาเบิ่งทางด้านหลัง ตอนนี้ในหมู่บ้าน พามาเบิ่งทางด้านหลัง โอ้ เขาเจ้าพยายามสุมออกจากไฮ่จาก ทางด้าน โอ้ มีตั้งชื่อพร้อม ทวดสมศรีตะเคียนทอง หน้ากล้องไปได้เนาะนี่เนาะ ใหญ่เลยพี่น้อง ทวดสมศรีตะเคียนทอง โอ้ เป็นยาวคือกันเบิดเลย เขาเจ้าเตรียมงาน มื้อแลงสิมีการสมโภชหม่องนี้ล่ะพี่น้อง พู้นเวทีเขาเจ้าอยู่พู้น เต็มละ ร้านขายของแถวนี้ต้องเต็ม มันแดดเหลียวบ่เห็นมุมนี้เลย นี่สำหรับร้านค้าร้านขาย ร้านค้า เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งศาลากลางน้ำที่เขาเจ้าสร้าง แต่ว่าเหลื่อมตา เหลื่อมตาพี่น้อง โอ้ เสาจักต้นเนาะ ปาดโธ่ เสาหลาย ข้างนี้ก็เป็นหนอง ยกพื้นขึ้นมาพุ้นน่ะ ไฟหอยเชอรี่ กับสัก ถ้ามีหม่องถ่ายให้เบิ่ง ติดต่อก็ได้ เสาหลายบ่ไหวนับ เออ เหลียวเข้ามาบ่ใหญ่ปานใด เข้ามานี่ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้ ทางมีทะลุออกไป ที่เหลียวเห็นเป็นดงๆ นี่วัดเด้อพี่น้อง วัด ที่เห็นเป็นต้นเล่าๆ เรียวๆ นั่น ไม้ยางนา จะมาปลูก มียางนา มีตะเคียน บัว บัวขาว ย้อนแสงไปหน่อย